อ่ะต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับผม เราสร้าง method exit button เนาะ เราเขียนโค้ด if ถ้า scene manager get active scene name ก็คือมันจะได้ชื่อของฉากที่กำลังโหลดอยู่นะครับ ถ้าฉากที่โหลดอยู่เนี่ยชื่อว่า main menu ก็คือหมายความว่ากดปุ่ม exit ที่ฉากเมนูเนี่ย main menu มันก็จะออกจากเกม application.quit แต่ถ้าไปโหลดฉากอื่น เช่นฉาก how to กดปุ่มนี้มันก็จะกลับมาที่อะไร main menu โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายครับผม อ่ะกลับมาที่ Canva นะครับ exit button นะครับ ก็ add script เข้าไป script เลือก button script กด on click เครื่องหมายบวก ลาก button script ไปใส่ no function เลือก button script เลือก method exit button ได้ไหม exit button ครับ แล้วก็ save แล้วก็ไปเปิดปุ่ม how to ด้วยอ่ะ ไปหน้า how to แล้วก็ทำปุ่ม exit button ที่ how to ด้วย ทำเหมือนกัน add component script button script on click กดเครื่องหมายบวก ลาก button script ไปใส่ กด no function button script exit button ได้อย่างนี้ แล้วก็ save อ่ะ เรียบร้อยยัง อ่ะ ลอง test นะครับ กด play play ที่หน้า how to นะครับ
เอ๊ะก่อนหน้านี้
กด quit อันเนี้ยมันต้องกลับมาหน้าแรกถูกไหมหน้า main menu อ่ะ กดนะครับ ปุ๊บ มันกลับมาหน้าแรกไหมครับผม กลับไหม กด quit ที่หน้า main menu เอ้ยใช่ หน้า how to อ่ะ สุดท้ายกด quit ตรงนี้ จะเห็นว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าตอนนี้เรารันอยู่ play mode มันเลยไม่เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ได้แบบนี้ไหมครับผม ได้ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวต่อมาสุดท้ายจริงๆละ เดี๋ยวเราจะไปที่นักศึกษา copy play button กับ exit button ที่หน้า how to อ่ะ copy ยังครับผม อ่ะ how to นะ play button กับ exit copy แล้วก็ไปที่เปิดหน้าฉากในเกมก็คือเปิด playground อ่ะ เปิด playground มายัง เปิดมาครับผม อ่ะ แล้วก็ให้เลือกไปที่ Canva เลือกไปที่ Canva เนาะ เจอไหมครับ Canva ของ Playground คลิกขวา แล้วก็ Paste as Child เจอ Paste as Child ไหมป้าบจะเห็นว่าตอนนี้ทั้ง Play Button กับ Exit Button อ่ะ มาโผล่ที่หน้าเมนูไหมไอฉากในเกมไหมครับผม อ่ะลากเครื่องมือ Move Tool เนาะลากเครื่องมือ Move Tool ให้มันมาอยู่ตรงนี้อ่ะตอนนี้ Play Button กับ Play Game กับ Quit Game มาโผล่ที่หน้าเกมไหมโผล่ไหมเอ่ยโผล่ยัง เอา Play Button กับ Exit Button อ่ะมาอยู่ที่ Canva ไม่ออกไม่ได้ Copy มาเลยอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ก็อย่างก็เริ่มต้นมาที่ how to เนี่ยสองอันเนี้ย
ตอนแรกมาที่แคนวาแล้วก็ไงต่อ
Play กับ Exit เนี่ย Copy แล้วไปเปิด Playground
มันไม่มีนั่นขึ้นมา
แล้วก็ Canva คลิกขวา Paste as Child
ไอ้ที่แอดไง
แล้วก็เลือก Move Tool ย้ายมันมากลางจอ
ตัวรีมู
ได้เปล่าอ่ะโอเค ทีนี้ต่อมานะ ตอนนี้หน้าเกมเนี่ยนักศึกษาจะเห็นว่าไอ้คำว่า play game กับ quit game มันขึ้นมาตลอดเลยไหมเออ เราจะต้องให้มันไม่ทำงานอ่ะ แล้วมันทำงานตอนที่เวลาหมดถูกไหมถูกไหมครับทำไงอ่ะ จริงๆไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็ย้าย play button กับ exit button อ่ะ ไปเป็นลูกของใครครับผม
แค่นี้อะ
game over ซะอ่ะให้มันเป็นลูกของ game over เพราะเราเขียนโค้ดไว้แล้วว่า game over จะทำงานเมื่อเวลาหมด เพราะฉะนั้นไอ้ play button กับ exit button ก็เลยจะทำงานด้วยเหมือนกัน ได้ไหมครับผมอ่ะทีนี้ลอง test ดูนะครับอ่ะเราก็ยิงเกมเล่นเกมไปเนาะอ่ะ
ฝนตกเหรออืม
อ่ะขึ้น game over แล้วมันจะขึ้น play game กับ quit game ไหมขึ้นไหมครับผม อ่ะ จบ อ่ะทีนี้ครับผมสุดท้ายละ คำ เราอะอยากจะเอาเกมเนี้ยที่เราสร้างเนี่ยนะครับ ไป run ถูกไหมครับผมนักศึกษา เออ ทำไงอ่ะ เราจะเอาเกมที่เราสร้างเนี่ยไป run เนาะ ทำแบบนี้นะครับนักศึกษาครับ ไปที่ไฟล์ build setting อ่ะเจอ build setting ไหม อ่ะเข้า build setting อ่ะตรง scene in build อันเนี้ยรู้แล้วถูกไหมฮะว่าฉากพวกนี้คือฉากที่จะใช้จริงในเกม ถ้า index 0คือโหลดฉากนี้ขึ้นก่อน อ่ะ มาตรงแพลตฟอร์มครับผม แพลตฟอร์มพวกนี้คือหมายความว่าอะไร
ทำไมตรงนี้
หมายความว่าตอนนี้เกมของเราเนี่ยรันบนแพลตฟอร์มอะไรครับผม
เรียนได้ไหม ฮะ
Windows นะครับ
เนี่ยเรากดแล้วกรอบไม่หาย
Mac หรือ Linux ก็คือ PC นั่นเองนะครับ
ฮะ ไม่
อ่ะ
เมื่อ
เราเลือก Target Platform มันก็จะเลือกได้แค่ Windows เพราะว่าเครื่องเราไม่ใช่ Mac นะครับ ถ้าเรา Copy Project เนี้ย นะครับ ไปรันบนเครื่อง Mac ตรง Target Platform เนี่ย มันก็จะขึ้นเป็น Mac โอเคนะ ไม่ต้องงงนะครับ ว่าทำไมไม่ขึ้น Mac คือ Mac เนี่ย เราจะสร้างเกมบน Mac ได้อะเราไม่สามารถใช้ PC สร้าง เราจะต้องใช้เครื่อง Mac แต่ Project Unity เนี่ย เปิดได้บนเครื่อง Mac โอเค ทีนี้ต่อมาที่ Android เลือกไป Android
ทำไม
คือหมายความว่า ถ้าเราอยากจะให้โปรเจกต์ของเราเนี่ย เป็นเกมมือถือใช่ไหม เราก็กด Switch Platform กดปุ่มนี้ปุ๊บอย่าไปกดนะ ห้ามกด กดแล้วเดี๋ยวยาว กดเสร็จปุ๊บ
หายยัง
มันอ่ะจะ convert โปรเจกต์เนี้ยไปเป็นแอปมือถือ
อ๋อเปล่าเก อาจารย์บอกให้
นะ อ่ะ
กำลังกันเข้าใจไหม
ฟังต่อ
เข้าใจไหม
คือนักศึกษาคิดอย่างนี้ไหม
ว่าตอนนี้
ว่า
ไม่ทันแล้ว
พอสมมตินะ สมมติจินตนาการ ตามนะ ถ้าอาจารย์กด Switch Platform เป็น Android ปุ๊บ
ก็จะมีแค่
พอ Switch เสร็จปุ๊บ
กู
กด Build ปั๊บ
เข้าใจ
จะได้ไฟล์ที่เป็นเกม Android เลย หรือเปล่า
เข้าใจ
คุณคิดว่าใช่หรือเปล่า
จะเอา
ไม่ใช่นะ ฟังนะครับผม
เป็นเพื่อนกู
อย่างแรกเนี่ย ถ้าเรา switch platform ไปเป็น Android เรียบร้อย แล้วกด Build Project เนี่ย มันจะไม่ได้เป็นไฟล์สำหรับเล่นเกม Android ก็คือไฟล์ .apk นะ
มันวิ่ง
มันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ตอนนี้เรามี Unity Project อยู่ใช่ไหม ถึงแม้ตอนนี้เราเซตว่าโปรเจกต์เนี้ยเป็น Android ละ เป็น Android นะครับ เรากด build ป้าบ สิ่งที่ได้ไม่ได้เป็นไฟล์เกม APK ที่มันจะลงในแอปมือถือได้นะ ยังไม่ใช่นะ เราจะได้เป็นโปรเจกต์ ขึ้นมาใหม่อีกโปรเจกต์หนึ่ง ที่เรียกว่าเป็น Android Studio Project อ่ะจะได้เป็นโปรเจกต์ขึ้นมาอีกโปรเจกต์นึง แล้วทำไง เอาไอ้โปรเจกต์เนี้ยนะครับ ไปเปิดกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Android Studio ก็เครื่องนี้ก็ติดตั้งไว้อยู่ ไหนว่า Android Studio
อาจารย์คะอันข้างบนเปล่า
ไหน
บนสุดอะค่ะบนอีกค่ะที่มันขึ้นตัวเออะ
เป็นรูป
เนี่ย เราก็ต้องเปิดโปรแกรมนี้ คือผลลัพธ์ของ Unity อ่ะ มันจะได้โปรเจกต์ Android Studio มา เราก็ต้องให้เปิดกับโปรแกรม Android Studio พอเปิดกับโปรแกรม Android Studio ปุ๊บ เราก็สั่งให้โปรแกรม Android Studio อ่ะ build เป็นไฟล์ APK ให้ แล้วเราก็เอาไฟล์ APK อ่ะไปลง โอเคไหม เพราะฉะนั้นในทางกลับกัน ถ้าเราอยากจะไปลง iOS คือตอนนี้เครื่องอ่ะไม่ได้ติดตั้งโมดูล iOS แต่ก็เหมือนกัน คือหมายความว่าถ้านักศึกษาเนี่ย ใช้เครื่อง Mac ใช่ไหม ใช้เครื่อง Mac แล้วเลือกตัวเองเป็น iOS สมมติวันนี้คุณใช้เครื่อง Mac แล้วคุณติดตั้งแพลตฟอร์ม iOS เรียบร้อย คุณกด build มันก็ไม่ใช่เป็นไฟล์ มือถือ แต่มันจะเป็นไฟล์โปรเจกต์เหมือนกัน ไฟล์โปรเจกต์ของโปรแกรม Xcode โปรแกรม Xcode เนี่ยเป็นโปรแกรมเอาไว้เขียนโค้ดแอปมือถือ iOS โอเคไหม ได้โปรเจกต์ของ Xcode คุณก็ไปเปิดโปรแกรมบน Xcode แล้วก็สั่ง Xcode ให้ build ให้ คุณก็จะได้โปรแกรมอะไรครับผม iPhone หรือ dot อะไรวะ อะไรสักอย่างจำไม่ได้ ก็คือจะเป็นแอป iOS
ไอ
PS4 ล่ะทำไง ถ้าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนโปรเจกต์เกมเราเป็น PS4 อย่างแรกโหลดโมดูลมาก่อน โมดูล PS4 พอโหลดโมดูล PS4 มาเรียบร้อย สวิตช์โปรเจกต์เป็น PS4 แล้ว Unity ทำไงครับผม Unity โปรเจกต์ที่เป็น PS4 build มาเสร็จแล้ว มันก็จะได้เป็นโปรเจกต์ของ PS4 เราก็ต้องใช้โปรแกรม
ของเพจสี่
Dev ของ PS4 build มันเป็นเกม PS4 อีกรอบหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าตัวมันเองอ่ะสามารถจะไปสร้างแอปของแพลตฟอร์มต่างๆได้ มันแค่สร้างโปรเจกต์ให้ โอเคไหม อ่ะ ทีนี้ต่อมา รู้แล้ว แน่นอน อ่ะ วันนี้จะเอาแค่อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างครับผม ถ้าวันนี้ใช่ไหมนักศึกษาบอกอาจารย์ผมคิดว่า เครื่องนี้แม่งก็มี Android Studio อ่ะเครื่องนี้นะ มี Android Studio อยู่ ถูกไหม อ่ะผมเปลี่ยนแพลตฟอร์มเป็น Android ก็ได้สิ เพราะว่ามี Android Studio ใช่ คุณเปลี่ยนได้ แล้วคุณก็รันได้ด้วย แต่คุณจะเล่นเกมได้ไหม อ่ะ คุณไปดูโค้ด hit script ที่เราเขียนขึ้นครับ ชุดสคริปต์ขอไป ไปดูโค้ดชุดสคริปต์ ไปดูชุดสคริปต์ ชุดสคริปต์เราเขียนโค้ดว่าไงนะ ตรงยิงลูกมะพร้าว
คลิกซ้าย
คลิกซ้ายแล้วยิง คำถามถ้าเราไปใช้เป็น Android อ่ะ build เป็นเรียบร้อยแล้ว เราจะยิงลูกมะพร้าวออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออก ทำไง
ก็เปลี่ยน
ใช่ คุณต้องสร้างปุ่มขึ้นมา สร้างปุ่มเหมือนกับที่ทำวันนี้ สร้างปุ่มขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนจาก เขาเรียกอะไรนะ update if เนี่ย ก็คือต้องไปเขียนโค้ดว่ากดปุ่มนี้หรือเปล่า ถ้ากดปุ่มนี้ให้ยิง เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณรู้อย่างว่าทำไมเว้ย บางทีอ่ะ เกมเขาบอกว่า เอ้ย ใช้ Unity ทำ แล้วทำไมไม่ลงมือถือ เพราะอะไรอะไรเงี้ย ทั้งที่บอกว่า Unity เนี่ยทำครั้งเดียวอ่ะ มันก็รันได้ทุกแพลตฟอร์ม ก็เขาต้องแก้เยอะ เห็นไหม อันนี้เกมเล็กๆของเราเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนโค้ดตรงนี้ ยังไม่พอ ตรงนี้อีกครับผม เราใช้ main camera เนี่ย ผมกดเดินก็คือ W A S D ถูกไหม ถูกไหมครับผม ถ้าจะไปเล่นบนมือถือมันจะเคลื่อนที่ได้ไหม มันจะอยู่มาไม่ได้ ใช่ ทุกอย่างนี้ต้องเขียนขึ้นมาใหม่ ใช่ เขียนขึ้นมาใหม่หมด เพราะฉะนั้นความยากของการ port ไปอีกแพลตฟอร์มนึงก็มี โอเคนะครับ อ่ะ สุดท้าย อ่ะ ไป build setting อีกทีครับผม อ่ะ ตอนนี้รู้แล้วนะว่า เราเปลี่ยนแพลตฟอร์มได้ แต่ก็ต้องมีบางส่วนต้องเขียนใหม่อยู่ดี มันไม่ใช่ว่า กดแล้วมันจะไปรันได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้ต่อมาไป player setting อ่ะ ที่ player setting ครับผม อ่ะ company อันนี้ก็คือ มันก็คือเป็นบริษัทเนาะ อ่ะ สมมติผมก็ตั้งชื่อว่า animation PNRU Project Name อันนี้ก็คือชื่อเกมของเรา เวลามันจะขึ้นอะว่าเป็นชื่อเกมอะไร สมมติว่าชื่อว่า Coconut
ไม่ของยูอะที่ออกแบบ
The Game
ไม่ใช่ที่
เวอร์ชันอ่ะผมบอกว่าเป็นเวอร์ชัน1.0
นั้นอะ ไหน
อ่ะต่อมาที่ไอคอนอ่ะเลือกไอคอน
ไม่ใช่
อ่ะ
มันจำ
เราอยากจะให้ไอคอนเกมเราเนี่ยเป็นรูปอะไร
โปรไฟล์ไง
เราก็เอาทำไอคอนที่เป็น .png อ่ะเอามาใส่ลากมาใส่ตรงนี้ โอเคนะ
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีไอคอน มันจะเป็นไอคอน Unity นะครับ เป็นโลโก้สี่เหลี่ยม Resolution อ่ะกด Resolution เข้าไป Resolution ขึ้นตรงนี้ครับผม Full Screen Mode ก็คือหมายความว่าเกมนี้รันที่อะไร Full Screen อ่ะ Default is native resolution ถ้าติ๊กอันนี้ไว้อ่ะนะ มันก็คือจะเป็นให้เกมของเราเนี่ยรันอยู่ที่ความละเอียดของเครื่องอ่ะถ้าเปิดอันนี้นะ สมมติว่าคนเล่นอ่ะรันที่ 4K ภาพในเกมมันก็จะรันที่ 4K แต่ถ้าเราติ๊กว่าไม่อ่ะอยากให้ทุกคนอ่ะได้เห็นภาพแค่800 600อะไรวะ800คูณ600ใช่ไหมเราก็เลือกตรงนี้ไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะใช้จอที่ความละเอียด 4K ก็แล้วแต่แม่งจะเห็นจอแค่นี้ โอเคไหมอ่ะต่อมาเกมเรารองรับ Mac Retina หรือเปล่า รันที่ Background Support ไหมอ่ะก็ติ๊กไปอ่ะต่อมา Splash Image Splash Image คืออะไร เวลาเล่นเกมอ่ะแล้วมันจะขึ้นโลโก้ ขึ้นว่า Unity แล้วก็ขึ้นโลโก้บริษัท เคยเห็นไหมเวลาเข้าเกม
เคย
เออเนี่ยคุณอยากมีโลโก้ให้เกมคนมันโหลดแล้วมันมีโลโก้ คุณก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ เอารูปภาพโลโก้ PNG เอามาใส่ที่ตรงนี้นะครับอ่ะอยากใส่ background เนี่ยอยากเป็นสีดำหรือสีอะไร ปรับได้อ่ะมี blur image อะไรอ่ะปรับเล่นไปอ่ะสุดท้าย Other System Other System อันนี้ก็คือเซตพวก MSAA สอนแล้วมันคืออะไรวะ <laughs> คืออะไรนะจำได้ไหมเทคโนโลยีอะไรนะ MSAA เออลบรอยหยักภาพ อาจจะเปิดโหมดเป็น downgrade upgrade อ่ะก็เลือกไปนะครับอ่ะจะใช้ GPU ไหมอ่ะก็เลือกไป Set Light Map ไหมอ่ะถ้าคืออันนี้เป็น High Quality สมมุติว่าถ้ารันบนมือถือ อันนี้เราอาจจะต้องปรับเป็น Low Quality นะครับอ่ะมีการเซตแพ็กเกจอะไรพวกนี้นะครับ ให้รองรับเสียงแบบ 3 มิติไหมอะไรเงี้ยอ่ะก็กดเข้าไปนะครับ พวกนี้ลองไปปรับ option เอาเนาะอ่ะสมมติว่าคุณปรับพอใจละก็ปิดไป ทีนี้เราจะรันเกมเนาะกด build ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่โปรเจกต์ Unity เลยแล้วกันเนาะผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ใหม่นะครับคลิกขวา new create แล้วอันนี้ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า run แล้วกันนะ ผมเข้าไปในโฟลเดอร์ run กด select folder Unity เนี่ยก็จะ build โปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นตั้งหลายวันเนี่ยให้เรานะครับ ก็ จะนานแค่ไหนเนี่ยมันอยู่ว่าเกมคุณใหญ่แค่ไหน มีฉากเยอะแค่ไหน มีรุ่นพี่บางคนทำโปรเจกต์จบเนาะเขาก็เคยมีบางคนใช้เวลา render ตรงเนี้ยประมาณ 8 ชั่วโมง ไม่ มันอยู่ที่ว่าคุณสร้างเกมใหญ่แค่ไหน แต่นี้เกมเราเล็กนิดเดียวก็ประมาณ 30 วิ แล้วก็ถ้าคุณไปใช้ library แปลกๆ ฟังนะ library แปลกๆ เยอะแล้ว คือหมายความไปโหลดมั่วซั่วมาเยอะ ผมแนะนำให้ลองบิวบ่อยๆ บิวได้ไหม ถ้าบิวไม่ได้ค่อยแก้ไปไม่ใช่ว่ากูโหลดอะไรแปลกๆ มาเยอะแยะ สร้างเกมจนเสร็จแล้วบิว ระวังมันจะบิวไม่ผ่าน แล้วทีเนี้ยจะชิบหาย อันนี้จะบิวได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้โหลดแพ็กเกจอะไรแปลกเลย
อันนี้เขา error สี่อันเลย
เลย ไม่ทำอะไร
โอ้
เนี่ยที่เรา
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิด
หายไปไหนวะ
ใจเย็น
หลังไปเอ้า
ไม่สวยหน่อยไหม
อ๋อนี่ไงมันจะเออ เดี๋ยวว่าจะอัพคลิป เออ
setting อย่างละปุ่ม เดี๋ยว อันนี้ไปไว้ที่โฟลเดอร์
จริง
run
เฮ้ยถึงจะทำสมุดโค
หนูไปกดอะไรหรือเปล่ากดอะไรส่งเน็ตเนี่ย